การปลูกโดยวิธีการโยนกล้า
หลังจากที่เรา เพาะกล้าไว้แล้วนะครับ เมื่อกล้ามีอายุนะครับ ที่จะโยนได้ จากนั้นก็ท่อนออกจากกระบะนะครับ เพื่อเตรียมไปโยนนะครับ เทือกเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ที่เตรียมก็ระบายน้ำออกบ้างนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องค้างน้ำไปมากนะครับ วิธีการโยนก็คือเดินถอยหลังแล้วก็โยนโยนไปข้างหน้า โดยจับแล้วก็ง่ายมือนะครับ ให้กล้านะ กระจายให้มากที่สุด เมื่อตกลงมามันจะตั้งตัวได้ดี
การทำนาแบบโยนกล้ามีข้อดีหลายอย่าง หนึ่ง สามารถกำจัดวัชพืชได้ง่าย สอง ประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะใช้แค่ สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อไร่ สาม ต้นกล้าตั้งตัวได้ทันที โตเร็วและแข็งแรง สี่ มีการแตกกอดีมากและเร็วกว่าการปลูกด้วยวิธีอื่น เนื่องจากแต่ละต้นมีที่ว่างให้แสงและอากาศถ่ายเทได้ ห้า จัดการโรคและแมลงง่ายกว่า เปรียบเทียบอัตราการใช้เมล็ดพันธุ์การทำนาแบบต่างๆ จากน้อยไปหามาก จะเห็นได้ว่าปลูกแบบโยนกล้าใช้เมล็ดพันธุ์น้อยสุด สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อไร่ คิดเป็นเงิน หกสิบถึงแปดสิบ บาทต่อไร่ ในขณะที่การหว่านด้วยคนจะต้องใช้พันธุ์ข้าวปลูกมากถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม และอาจมีต้นทุนสูงสุดถึง หกร้อย บาทต่อไร่เลยทีเดียว